สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำภาพในงานอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับ ชมรับฟังกันนะคะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณ Big c สะพานควายค่ะ เขาจะจัดงานตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาจัดงานนะคะ ดิฉันก็ ผ่านทางนี้นะคะ ก็เลยแวะนะคะ ถือว่าโชคดีจังเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่จะชอบเอ่อซื้อของกินนะคะ ซื้อของกินหลากหลายเมนูแล้วก็ของกินอร่อยๆนะคะ ดิฉันก็ชอบซื้อนะคะ มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ บริเวณนี้นะคะ เขาก็จะ ผลัดเปลี่ยนกันจัดงานนะคะ มีงาน คลองประดุงกรุงเกษมนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็งานกรุงเก่านะคะ บริเวณนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะ สะพานควายนะคะ เมื่อเราลงรถไฟฟ้านะคะ สะพานควายก็คือนั่งรถสายสี เขียวมานะคะ ลงที่สถานีรถไฟฟ้าสะพานควายนะคะ แล้วเราเดินขึ้นมานิดนึงนะคะ ผ่านโรงพยาบาลเปาโลนะคะ แล้วก็ขึ้นตรงมานะคะ เอ่อจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ อยู่หน้าห้าง Big c สะพานควายนั่นเอง เดินเข้ามาในงานนะคะ จะชื่อว่างานอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำค่ะ มีของกินหลากหลายนะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นผัดกะเพรานะคะ กะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่นะคะ เขาบอกว่าธรรมดาเนี่ยสามสิบห้าบาท สองอย่างเนี่ยสี่สิบห้านะคะ ร้านกะเพรานี้นะคะ เป็นร้านกะเพราตะวันนานะคะ ที่ตลาดตะวันนาเวลาเราไปเนี่ยจะเจอร้านกะเพราร้านนี้นะคะ ขายกะเพราหลากหลายเมนูนะคะ กะเพรา เอ่อ แล้วก็ราคาถูกนะคะ เขาขายไม่แพงนะคะ มีคนไปต่อแถวซื้อกันเยอะแยะเลยค่ะ หลังจากร้านกะเพรามานะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีร้านที่อร่อยๆ อันนี้ก็เป็นโรตีสายไหมนะคะ ดิฉันก็แวะซื้อโรตีสายไหมนะคะ ซื้อมาถุงนึงนะคะ เอ่อ แป้งสดๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไส้มันก็ใหม่อยู่ด้วยนะคะ เห็นแล้วน่ารับประทานก็เลยซื้อมานะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นร้านพวกร้าน เอ่อ เครื่องใช้ของใช้อย่างเงี้ยค่ะ ร้านกิฟต์ช็อป ร้าน เอ่อ พวก เบ็ดเตล็ดนะคะ นี่โรตีสายไหมนะคะ ต่อมานะคะ เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีขนมปากหม้อนะคะ อันนี้เป็นอะไร กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ราคาก็ชุดละหกสิบบาท เขาเขาก็ ทำเมนูไว้ให้เราดูนะคะว่าถ้าสั่งซื้อแล้วเมนูจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชุบนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วแต่เมนูที่เราจะสั่งนะคะ เขาทำไว้เป็นกล่องๆนะคะ ลูกชุบเนี่ยน่ารับประทานมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า สีสันนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์นะคะ น่ารับประทาน เมื่อกี้เป็นพริกย่างนะคะ พริกซึ่งใส่ไส้นะคะ แล้วก็ย่างนะคะ พริกหยวกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นยำนะคะ ยำลูกชิ้นนะคะ ก็เลือกกันไปนะคะ ว่าจะเอาลูกชิ้นลักษณะไหน อันนี้ก็เป็นปลาหมึกย่างนะคะ ปลาหมึกไข่ตัวโตๆค่ะ มีทั้งไข่ มีทั้งที่เป็นหนวดนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขนมจีนค่ะ ขนมจีนก็มีเอ่อ อะไรนะ น้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำยา เอ่อ น้ำพริก แล้วก็ ผักนะคะ แล้วก็เมนูต่างๆนะคะ ร้านขนมจีนน่าจะมีไตปลาด้วยนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาซื้อนะคะ มาแวะที่นี่ได้นะคะ ตรง Big c สะพานควายนั่นเองนะคะ ดิฉันก็แวะซื้อลูกชิ้นนะคะ เมื่อกี้ ยำลูกชิ้นนะคะ แล้วก็พอเราเดินตรงมาเนี่ยนะคะ ที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นร้านปลาหมึกนะคะ เดินตรงไปอีกนะคะ ก็จะมีของขายนะคะ หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ นี่ดิฉันซื้อลูกชิ้นนะคะ ให้เขายำให้ ยำเสร็จก็ใส่ถุงนะคะ กลับไปรับประทานที่บ้านค่ะ ตอนเย็นๆ ตอนค่ำๆนี้นะคะ ถ้าเรารับประทานของหนักๆ ก็จะทำให้เราอ้วนนะคะ เราก็เลือกนิดนึงนะคะ จะรับประทานของแบบไหน อันนี้จะเป็น ยำแหนมนะคะ จะมีปลาดุกฟูนะคะ ยำแหนม แล้วก็อะไรอีกคะ นี่ปลาดุกฟูค่ะ แล้วก็มีน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อย น้ำอ้อยนะคะ ขวดละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ ไก่นะคะ ไก่คาราโอเกะนะคะ ก็จะมีไก่แบบญี่ปุ่นนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ พวกแมลงทอดนะคะ จิ้งหรีดตั๊กแตน แล้วก็อะไรอีก หนอนนะคะ หนอนรถด่วน นี่นะคะ ด้วงนะคะ มีหลายเมนูเลยค่ะ พวกจิ้งหรีด พวกอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นกล้วยปิ้งนะคะ กล้วยปิ้งนะคะ แล้วก็ หมูทอดนะคะ หมูทอด แล้วก็เป็นอะไรอีกคะเนี่ย หมูทอด ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างถูกเผา <laughs> ร้องเพลงไก่ย่างถูกเผานะคะ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบทางซ้ายเสียบทางขวา ก็คือไก่ย่างนั่นเองนะคะ ไก่ย่างจีรพันธ์นะคะ ดิฉันก็ซื้อมานะคะ ไก่ย่างจีรพันธ์ร้านนี้อร่อยมากๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ผู้ใดที่ผ่านทางนี้ก็แวะมาเที่ยวงานได้นะคะ งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เขาจัดงานทั้งหมด สิบสี่ วันนะคะ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันนี้เป็นวันแรกถือว่าดิฉันก็โชคดีมากนะคะ พอ เอ่อ ลงจากรถนะคะ ก็เดินไป อ้อ เห็นเขาจัดงานพอดี ก็เลยไปแวะนะคะ แวะแล้วก็เลยได้ช้อปปิ้งนะคะ ได้ซื้อของกินมารับประทานที่บ้านเยอะแยะเลยนะคะ ที่เราสนใจแล้วก็เราก็อยากจะรับประทานนะคะ ก็เลือกซื้อกันมานะคะ จะรับประทานอะไรนะคะ ขอโทษนะคะ น่าจะเป็นการที่ถ่ายไปด้วยแล้วก็กล้องก็น่าจะเอียงๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ากล้องของดิฉันเนี่ยเป็นทรงนี้ไปเลยนะคะ ยังไงก็ขอโทษนะคะ ทุกๆท่านนะคะ อยากจะให้ดูนะคะ แต่เสียดายนะคะ กล้องเนี่ย ดิฉันถ่ายน่าจะแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย แนวตั้งนะคะ ดิฉันว่าดิฉันถ่ายเป็นแนวขวางแล้วค่ะ มันก็เป็นแนวตั้งนะคะ ขอโทษนะคะ กลับมาปกติแล้วค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายน้ำอ้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกนะคะ ก็อุดหนุนไส้กรอกมาด้วยนะคะ ไส้กรอกนี้นะคะ เป็นไส้กรอกที่เป็นไส้วุ้นเส้นนะคะ เขาก็ทอดนะคะ อย่างอร่อยเลยค่ะ ดิฉันซื้อมาถุงนึงนะคะ นี่ซื้อมาถุงนึง ช็อปเกือบทุกร้านเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่เป็นห่อหมกนะคะ ห่อหมกปูปลากุ้งนะคะ แล้วก็ร้านน้ำ ร้านเอ่อมะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบาน้ำปลาหวาน ร้านปักใต้นะคะ ก็จะมีน้ำปลาหวานหลากหลายรสชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเอ่อสตรอเบอรี่นะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ น่ารับประทานทีเดียวเลยค่ะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากนะคะ ใครอยากจะรับประทานน้ำปลาหวานมะม่วงเบาก็เชิญมาที่นี่ได้นะคะ นี่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้าน ปลานะคะปลาแกะนะคะ ข้าวปลาแกะกับไข่ต้มหกสิบบาทนะคะอันนี้ก็เป็นปลาทอด ปลาทอดนี้เขาเอาไว้ใส่ใน แกงส้มนะคะแกงส้มกุ้งแกงส้มปลานะคะแล้วแต่เราจะเลือกซื้อนะคะเลือกไปรับประทานนะคะใครชอบปลาชอบกุ้งก็สามารถเลือกได้นะคะร้านนี้ก็เป็นร้าน มันนะคะมันทอดอันนี้ก็เป็นข้าวโพด ไข่นะคะ แล้วก็อะไรขนมกระเบื้องนะคะ นี่ตอนแรกดิฉันจะซื้อขนมนี้แต่นึกในใจว่าหวานน่าดูนะคะก็เลยไม่ซื้อนะคะ ดูนะคะสีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะอันนี้เป็น ห่อหมกนะคะ ห่อหมกแล้วก็ไก่ทอดนะคะมีน่องมีเนื้อมีหน้าอกมีปีก แล้วก็มีที่เป็น หั่นเป็นชิ้นๆนะคะอันนี้ก็เป็น พวกเครื่องในหมูนะคะน่าจะเครื่องในหมูนะคะใครชอบเครื่องในก็สามารถไปซื้อได้นะคะอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ รสชาติแซ่บๆค่ะ มีให้เลือกหลากหลายนะคะนี่ มีทั้งไก่มีทั้งตีนไก่มีทั้งเครื่องในนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยเยอะแยะสมดเลยนะคะ ร้านแต่ละร้านก็มาเปิดร้านกันนะคะอันนี้ก็เป็นร้านทับทิมแล้วก็น้ำส้มนะคะ ร้านไก่น้ำปลานะคะ ไก่ต้มน้ำปลาอันนี้เป็นไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องสามใบเท่าไหร่ไม่ทราบไม่ได้ถามนะคะ ร้านน้ำดื่มนะคะ ร้านน้ำมะพร้าว ร้าน ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นไส้กรอกนะคะชิ้นหมู ชิ้นเนื้อชิ้นปูชิ้นปลานะคะ นี่ ร้านไก่ทอด นะคะ ไก่ทอดเกาหลีแล้วก็ร้านน้ำนะคะอันนี้เป็นยำนะคะยำแหนมนะคะ เห็นไหมคะน่ารับประทานมากเลยค่ะยำแหนมข้าวคลุกกะปิ นะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดูสิคะเขาทำน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นะคะ เราก็สนใจนะคะเพราะเราชอบเราก็ชอบมาเดินนะคะร้านน้ำอีกแล้วนะคะ ร้านหมูนะคะ นี่แคบหมูร้านลูกชิ้น นะคะลูกชิ้นหลากหลายนะคะ ร้านลำไยร้านชาชักนะคะชาชักตานีนะคะเราก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยค่ะอันนี้เป็น กุ้งนะคะกุ้งเผาหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นผัดหมี่นะคะ มีหลากหลายประเภททีเดียวเลยค่ะ เส้นหมี่ เส้นขนม เส้นอะไรอีกนะ เส้นโซบะนะคะ แล้วก็เส้นมาม่านะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเกี่ยวกับซูชินะคะ ซูชิเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงโน้นก็เป็นข้าวนะคะ จะเป็นหน้าต่างๆ ซูชิหน้าต่างๆ ดิฉันก็แวะซื้อมาค่ะ ร้านนี้นี่ดิฉันจะบอกว่าพอเวลากลางคืนนะคะ เขาจะลดราคา ตอนปกติเนี่ยเขาจะขายชิ้นละสิบบาท แต่พอกลางคืนปุ๊บ เขาจะลดเหลือชิ้นละห้าบาท ซื้อสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้น อันนี้ก็ไดฟุกุนะคะ ไดฟุกุไส้สตรอเบอรี่นะคะ ก็สามารถมาซื้อมาช็อปกันได้นะคะ ของยังสดๆใหม่ๆอยู่ค่ะ แล้วก็ของเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีแต่ของกินค่ะ ของใช้ก็มีนะคะ แต่ไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นร้าน แกงส้มอีกแล้วค่ะ ดิฉันก็ซื้อมาถุงหนึ่งนะคะ แกงส้มปลาช่อนนะคะ แกงส้มไข่นะคะ ไข่ปลา แล้วก็ไข่ทอดนะคะ นี่แกงส้ม ใครก็สนใจก็มาซื้อได้นะคะ นี่ดิฉันก็ซื้อถุงนึงนะคะ แล้วก็มารับประทานนะคะ ร้านนี้ดิฉันก็อุดหนุนนะคะ อุดหนุนไปกล่องนึงนะคะ ซื้อสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้น ก็อุดหนุนกันไปแล้วค่ะ ร้านนี้เนี่ยดิฉันชอบใจมาก เพราะว่าเขาจะขายถูกมากๆนะคะ ข้าวก็เหมือนกัน ปกติเนี่ยเขาจะขายอยู่กล่องละหกสิบบาท แล้วก็พอพอกลางคืนปุ๊บ ประมาณสองทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะลดราคาให้เหลือกล่องละสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีพวกที่เป็นปูอัดสาลายอะไรเงี้ยค่ะ เขาขายกล่องละหกสิบบาท แต่ว่าสองกล่องน่าจะหนึ่งร้อยบาทประมาณอย่างนี้ค่ะ นี่ดิฉันก็เลือกไปเรื่อยๆนะคะ หน้าโน้นหน้านี้หน้านั้นนะคะ หลายๆหน้าเอาไว้รับประทานนะคะ โดยมากนะคะ คนที่ชอบซูชิก็จะชอบมาซื้อนะคะ มีซูชิตรงไหนก็ไปซื้อตรงนั้นแหละค่ะ บอกว่าไม่ชอบอ้วนนะคะ ไม่ชอบกินข้าว ไม่ชอบกินแป้ง แต่กินซูชิ ซูชิมันก็คือข้าวแล้วก็แป้งด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ใครที่ชอบนะคะ รับประทาน ร้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะมีทั้งปูอัดสาลาย แล้วก็หอยดองนะคะ มีด้วยนะคะ หอยดองข้างๆ แล้วก็ข้าวนะคะ นี่ปลาแซลมอนนะคะ ร้านนะคะ ในงานก็จะมีร้านต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ อย่าลืมนะคะ งานของเราก็จะเป็นงานอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะ สนใจก็มาเลือกซื้อเลือกชมเลือกเอ่ ดูกันได้นะคะ ในสินค้าต่างๆ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบสี่ วันนะคะ อันนี้เป็นทางถ่ายงานนะคะ ดิฉันถ่ายขึ้นไปนะคะ บริเวณนี้ก็อยู่หน้าห้าง Big c สะพานควายนะคะ เชิญท่านผู้ชมมาแวะเที่ยวแวะกินแวะชิมแวะช็อป กันได้นะคะ จะได้ อร่อยท้องแล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เวลาเราเดินนะคะ เราเดินเยอะๆ เดินมากๆ จะได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ฝั่งตรงข้าม Big c นะคะ ดิฉันถ่ายให้ดูว่าบริเวณงานก็จัดอยู่หน้าห้าง Big c ตรงนี้นะคะ นี่จะจัด ตลอดแนวของห้าง Big c เลยค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ก็สามารถไปได้นะคะ ลงรถนะคะ ที่สะพานควายนะคะ จะเป็นรถเมล์หรือรถไฟฟ้าก็ดีนะคะ สามารถลงได้นะคะ แล้วก็เลยแยกสะพานควายมานิดหนึ่ง ถ้ามาจาก ฝั่งจตุจักรก็เลยจตุจักรมาประมาณป้ายสองป้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นฝั่งที่เป็นสะพานควายนะคะ เป็นแยกสะพานควายนะคะ ตรงนี้ ไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางที่จะไป ทางที่จะไปหมอชิดนะคะ เป็นเส้นทางที่เป็นทางของรถไฟฟ้า แล้วก็รถโดยสาร ทั่วๆไปนะคะ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคงจะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ